นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษวันนี้ครับ เป็นเรื่องของนายชีพ วันนั้นนายชีพนี่ ปลายหางตามองดูสภาพของพ่อตัวเอง ที่นอนให้น้ำเกลืออยู่บนเตียงพักฟื้นของคนไข้ วันนั้นล่วงเข้าวันที่3แล้วที่พ่อล้มเจ็บแล้วก็ต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งนี้ หลังจากที่พ่อเรียกเขากับพี่ชายสุดรักสุดสวาทของพ่อมาจัดแจงแบ่งสรรปันส่วนในทรัพย์สินต่างๆเหมือนกับว่าพ่อจะรู้ตัวเองว่าจะอยู่ดูโลกใบนี้ได้อีกไม่นาน นายชีพนั่งมองสภาพของพ่อแล้วก็ลอบถอนหายใจ ก่อนที่จะมองบานประตูห้องรอคอยพี่ชายกับพี่สะใภ้ที่ยังไม่มีท่าทีว่าจะโผล่มาเยี่ยมพ่อเลยในวันนี้ ทั้งๆที่พี่ชายกับพี่สะใภ้เนี่ยเป็นคนที่พ่อรักมากที่สุด รักมากกว่าเขาซะด้วยซ้ำเพราะอะไรนายชีพถึงกล่าวหาว่าพ่อรักพี่ชายกับพี่สะใภ้มากกว่าเขาเหรอ ก็เพราะว่าทรัพย์มรดกของพ่อนั้นส่วนใหญ่จะยกให้พี่ชายเขา กับศรีภรรยาซะเป็นส่วนใหญ่ มันก็เลยทำให้ชายหนุ่มวัย 25 ปีอย่างนายชีพนี่ เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในความรักของพ่อผู้ที่เขามองว่าเป็นคนต้นแบบมีความยุติธรรมสูงที่สุดคนหนึ่ง แต่ความคิดของเขาก็พังลง เมื่อ3 วันก่อนที่พ่อเรียกเขากับพี่ชายไปแบ่งสรรปันส่วนในทรัพย์สมบัติ ที่ลูกอย่างเขานี่จะพึงมีพึงได้อย่างชอบธรรมแต่ว่าทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมด พี่ชายกลายเป็นคนได้ทรัพย์สมบัติของพ่อไปเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่ดินและรถยนต์คันเก่าที่พ่อใช้อยู่เป็นประจำส่วนเขาก็ได้แค่ที่ปลูกบ้านเพียงงานเดียว แถมที่ดินตรงส่วนที่เขาได้ยังเป็นที่ตาบอดหาทางเข้าออกยากลำบาก ถ้าจะเข้าไปอยู่จริงก็จะต้องเสียเงินค่าสัญจรเข้าออกให้กับเจ้าของสวนผลไม้ ซึ่งมีอาณาบริเวณล้อมหน้าล้อมหลังมีรั้วรอบขอบชิดจนแทบจะไม่เหลือพื้นที่สำหรับใช้เป็นเส้นทางเข้าออกได้เลย ดูเอาเถอะ พ่อใจร้ายขนาดไหนที่ผ่านมานะเขามัวแต่ร่ำเรียนเขียนอ่าน จนไม่มีเวลาจะดูแลปรนนิบัติผู้เป็นพ่อก็จริงแต่ก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยหรือว่าโทรศัพท์สอบถามอาการป่วยไข้หรือว่าอาหารการกินของพ่อเลย ไม่แน่ความใกล้ชิดของพี่ชายกับพี่สะใภ้ ที่คอยดูแลปรนนิบัติพัดวีพ่อมานานหลายปีเนี่ยอาจจะทำให้พ่อเกิดเปลี่ยนใจ ยกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพี่ชายพี่สะใภ้ ยิ่งคิดก็ยิ่งเจ็บใจ ในขณะที่เขาไม่อยู่ดูแลพ่อ พี่ชายกับพี่สะใภ้เจ้าเล่ห์อาจจะหาทางกล่อมพ่อให้ยกทุกอย่างให้เป็นของตัวก็ได้ พ่อเป็นคนแก่ก็ต้องการความรักความเอาใจใส่จากใครสักคน ก็เลยไม่ใช่เรื่องยากที่จะเอ็นเอียงเหมือนไม้หลักปักขี้เลน <laughs> สารเลวทั้งคู่เลย และนี่ก็หูเบารักลำเอียง นายชีพหันมองหน้าพ่อที่กำลังหลับไหลด้วยฤทธิ์ยานอนหลับ ลมหายใจของพ่อนั้นสม่ำเสมอก็จริงแต่ว่าเสียงหายใจนั้นเหมือนลมที่พ่นออกมาจากยางรถเก่าๆเสียมากกว่าที่จะเป็นเสียงคนหายใจ เป็นไงอะ ยกทุกอย่างให้มันแล้วอะ มันสองตัวนี่เคยมาดูดำดูดีพ่อบ้างหรือเปล่าสมน้ำหน้าแล้วสมน้ำหน้า เขาเอ่ยพึมพำออกมา ก่อนที่จะยกมือกุมขมับไม่นึกเลยว่าคนที่ไร้การศึกษาอย่างพี่ชาย จะหัวหมอ ทำกับเขาได้ลงคอ นายชีพตั้งปณิธานไว้ว่าจะไม่ยอมเสียรู้คนไร้การศึกษาอย่างพี่ชายโดยเด็ดขาด กูมีปริญญา กูจะต้องไม่เสียรู้คนจบแค่ม.ปลายอย่างมึงนะอิสุกุม นายชีพก็สบถออกมาซ้ำๆซากๆก่อนที่จะเริ่มต้นคิดหาทางฮุบทุกอย่างมาเป็นของตัว คิดจนปวดหัวหนึบไปหมดคิดแล้วคิดอีกก็หาช่องทางที่จะกำจัดพี่ชายในไส้ไม่ได้ นายชีพก็นอนเอามือก่ายหน้าผากบนโซฟาข้างๆเตียงพักฟื้นของพ่อ หลายคนคงจะชื่นชมในความกตัญญูของเขาที่คอยเฝ้าดูพ่อไม่ห่าง หากความเป็นจริงแล้วเขาคอยเฝ้าเพื่อจะทวงถามผู้เป็นพ่อเรื่องทรัพย์สมบัติมากกว่า วันนี้โอกาสเหมาะหากพ่อตื่นขึ้นมาและพบเขาเฝ้าไข้พ่ออยู่เพียงลำพังเขาจะกล่อมให้พ่อเปลี่ยนใจยกทุกอย่างในส่วนของพี่ชายให้เขา หรือไม่อย่างน้อยๆเขาก็ควรจะได้ทรัพย์สินของพ่อสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี ครึ่งหนึ่งของพี่ชายที่ได้จากพ่อมันคงจะต่อชีวิตของบัณฑิตจบใหม่อย่างเขา ที่ยังไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่ง นายชีพลุกขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อร่างกายของพ่อเริ่มขยับ บ่งบอกว่าอีกไม่นานพ่อจะเริ่มรู้สึกตัว จังหวะและโอกาสแม่ช่างเป็นใจสำหรับเขาเหลือเกินเขาจะไม่ปล่อยโอกาสทองอย่างนี้หลุดลอยไปอย่างแน่นอน เขาจะกล่อมจนพ่อจะยอมยกทุกอย่างให้เป็นของเขา กล่อมเหมือนอย่างที่พี่ชายกับพี่สะใภ้เคยกล่อมพ่อมาแล้ว เขาไม่รู้ว่าพี่ชายกับพี่สะใภ้นะ ใช้วิธีไหนพูดคุยกับพ่อจนท่านใจอ่อน แต่เขาก็มีวิธีของเขาวิธีที่แยบยลกว่า วิธีที่ตาสีตาสาไม่มีวันจะนำมาใช้ได้อย่างแน่นอนนอกจากบัณฑิตอย่างเขา ตลอดเวลาที่ศึกษาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย เขาเรียนรู้และเก็บเกี่ยวหลายสิ่งหลายอย่างในรั้วมหาวิทยาลัยนั้นเพื่อนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต และครั้งนี้เขาจะนำมันมาเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่รอด เพื่อลบความลำเอียงของพ่อมันจะต้องได้ผลเขาจะต้องได้ทุกอย่างตามที่เขาหวังอย่างแน่นอน เสียงพ่อแหบแห้งขอน้ำ ในชีพลุกพรวดไปคว้าขวดน้ำรินใส่แก้วอย่างบรรจงพร้อมกับหลอด เดี๋ยวรออีกเดี๋ยวเถอะเขาจะเริ่มกล่อมให้พ่อโอนอ่อนผ่อนตามยกทุกอย่างให้เขา วันนี้เป็นวันดี พี่ชายตัวแสบกับนางพี่สะใภ้จอมงกนี่ยังไม่โผล่หัวมาอีกแต่ก็ช่างเถอะ รอให้ทุกอย่างสำเร็จก่อน เขาเชื่อว่าสองคนนั้นจะต้องช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในชีพอยากให้พ่อดื่มน้ำในแก้วให้หมดเร็วๆ เขาใจเต้นระทึกใบหน้าที่ราบเรียบนั้นถูกปกปิดซ่อนเร้นด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ พร้อมแผนการร้ายในใจชนิดที่ชายชราผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชน ไม่มีวันรู้เลยว่าลูกชายคนเล็กกำลังคิดอะไรอยู่ ในที่สุดพ่อก็ดื่มน้ำจนอิ่มในชีพก็นำแก้วไปวางไว้บนโต๊ะข้างเตียงพ่อ ก่อนจะขยับปากก็เริ่มต้นบทสนทนาที่ตัวเรียบเรียงในใจไว้เป็นอย่างดี แต่แล้วความตั้งใจความหวังทั้งหมดก็พังทลายลงในทันทีที่เขาขยับปากเริ่มต้นบทสนทนาขึ้นอย่างเชื่องช้า ริมฝีปากก็เหมือนกับจะหนักอึ้ง ในทันทีที่บานประตูห้องพักฟื้นของพ่อถูกพี่ชายสุดสวาทของพ่อเนี่ยเปิดออกอย่างรวดเร็ว นายชีพผันไปมองหน้าพี่ชายซึ่งเดินนำหน้าพี่สะใภ้ที่หิ้วกระเช้าเครื่องดื่มติดมือเป็นของเยี่ยม ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นยังไงบ้างครับพ่อหมอบอกว่าพรุ่งนี้ก็กลับบ้านได้แล้วอะ พี่ชายก็นั่งลง ในขณะที่พี่สะใภ้สวมบทบาทเป็นลูกสะใภ้ที่ดี นายชีพก็หลบหน้าหลบตาไม่อยากจะอยู่ในห้องพักที่ตัวเขาเองเหมือนกับจะเป็นส่วนเกินไงชีพเหนื่อยมากละสิหน้าตาดูเพลียๆนะเราพี่สะใภ้ก็บอกว่าเหนื่อยก็ไปพักผ่อนก่อนเถอะทางนี้เดี๋ยวพี่ดูแลเอง หลังจากพี่ชายพูดจบประโยคชายหนุ่มก็มองหน้าพี่ชายกับพี่สะใภ้สลับกันไปมา พร้อมกับคิดในใจว่าคงจะกลัวเขาจะทำคะแนนจากพ่อละสิ ถึงต้องตั้งท่ากีดกันเขาออกจากพ่อทั้งผัวทั้งเมีย ผู้เป็นพ่อก็บอกว่า ไปเถอะไม่ต้องเป็นห่วงพ่อหรอกลูก เสียงพ่อนี่เห็นดีเห็นงามไปกับลูกชายคนโตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเสียง ครับพ่องั้นผมกลับก่อนนะครับนายชีพก็จำใจเดินคอตก กลับออกจากห้องพักฟื้นของพ่ออย่างเสียไม่ได้ ก่อนที่บานประตูห้องพักฟื้นจะปิดลงชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงชัดถ้อยชัดคำ ถึงการสนทนาถามไถ่ทุกสุขระหว่างพ่อกับพี่ชายอย่างออกรสออกชาติ ไม่เหมือนเขาที่พ่อไม่เคยแสดงความสนิทสนมด้วยเลยแม้แต่น้อย นับจากวันที่เขาตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเอกชนซึ่งพ่อไม่เห็นด้วย เพราะว่าฐานะทางบ้านเขาในตอนนั้นค่อนข้างย่ำแย่ สอพลอนเข้าไปเถอะอีกแก่นั่นก็หูเบาลำเอียงดีนัก นายชีพกำหมัดชกฝาผนังด้วยความเจ็บแค้นที่ตัวสั่งสมเอาไว้ในอกจนล้น ยิ่งนึกถึงหน้าของพี่ชายกับพี่สะใภ้ที่ฉาบไปด้วยรอยยิ้มยิ่งเครียดแค้นชิงชัง และนี่เองที่ทำให้เขาต้องคิดหาหนทางกำจัดพี่ชายกับพี่สะใภ้ให้เร็วที่สุด เพื่อตัดส่วนแบ่งอันไม่ชอบธรรมให้หมดสิ้นลง แม้จะเป็นพี่น้องคลานตามกันออกมาก็เถอะแต่วันเวลาเปลี่ยนไปใจของคนก็เปลี่ยนตาม ความเป็นพี่เป็นน้องมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะถ้าถูกความละโมบโลภมากบดบังด้วยผลประโยชน์ พ่อก็อีกคน ทำเหมือนกับเขาไม่ใช่ลูกในไส้ พ่อน่ะลำเอียง เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพ่อที่เขารักและห่วงใยกินไม่ได้นอนไม่หลับในยามที่ท่านล้มป่วย จะกล้าทำกับเขาได้ลงคอ พ่อกำลังยื่นความเป็นฆาตกรให้กับเขา นายชีพไม่ยินดียินร้ายเมื่อพ่อกลับมาพักฟื้นต่อที่บ้าน สังขารน้องพ่อร่วงโรยลงทุกวันเขาทำใจไว้แล้ว เขาคอยหาโอกาสที่จะกล่อมพ่อให้ยกทุกอย่างให้เขาบ้างอย่างน้อยๆขอที่ดินสักแปลงที่มากกว่าที่งานเดียว ให้เขาไว้แสวงหาผลประโยชน์บ้างก็ยังดี ไม่ใช่ยกที่ตาบอดให้เขาใช้ซุกหัวนอนแถมจะทำประโยชน์อะไรก็ไม่ได้เพราะการคมนาคมไม่สะดวก แต่ดูเหมือนพี่สะใภ้กับพี่ชายจะรู้ความคิดของเขา พี่สะใภ้ไม่ยอมปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังกับพ่อ ในขณะที่พี่ชายออกจากบ้านไปทำงานที่โรงงานตามปกติเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่นายชีพก็รู้ว่าพี่ชายพยายามกีดกันเขาออกห่างจากพ่อเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง <laughs> สารเลวหัวหมอนักนะมึง กูอยากจะรู้นักว่าสมองกับจิตใจของมึงสองคนนี่ทำด้วยอะไร นายชีพนี่บ่นพึมพำกัดกรามจนนูนเป็นสัน พี่สะใภ้นะปรนนิบัติพัดวีพ่อเขาเหมือนอย่างกับว่าหล่อนเกิดมาเพื่อจะมาเป็นข้ารับใช้ของพ่อเขายังไงก็อย่างนั้น แล้ววันหนึ่งโอกาสเหมาะๆก็มาถึง วันนั้นพี่สะใภ้จะต้องนำบิลค่าน้ำค่าไฟไปจ่าย หล่อนรีบแต่งตัวออกจากบ้านโดยไม่ลืมกำชับให้เขาหายาให้พ่อทาน แล้วก็คอยดูแลท่านไม่ให้คลาดสายตาด้วย นายชีพก็รับปากด้วยใบหน้าเฉยชา พอคล้อยหลังพี่สะใภ้นายชีพก็ไม่รั้งรอที่จะเปิดฉากสนทนากับผู้เป็นพ่อที่อยู่ในช่วงพักฟื้น พ่อทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกรู้ไหม พ่อยกสมบัติทั้งหมดให้พี่ แล้วผมจะได้อะไรอ่ะนอกจากที่ดินแค่งานเดียวพ่อไม่รักผมเลยอ่ะ พ่อยกที่ดินตาบอดให้ผม ในขณะที่พี่ชายได้ที่ดินพร้อมบ้านหลังนี้ พ่อครับผมไม่ใช่ลูกของพ่อเหรอทำไมพ่อทำอย่างนี้กับผมอ่ะ นายชีพแกล้งบีบน้ำตาซักซ้อมอยู่หน้ากระจกก่อนจะสาวเท้าเดินตรงไปยังห้องพักฟื้นของพ่อ นายชีพค่อยๆเปิดประตูแล้วย่างสามขุมเข้าไปในห้องช้าๆพ่อกำลังนอนหลับสนิทแต่ไม่ว่าจะหลับไหลยังไงเขาก็จะปลุกให้พ่อตื่นขึ้นมารับรู้ความในใจของเขาให้ได้ นายชีพเขย่าแขนร้องเรียกชื่อพ่อเบาๆ 2-3 ครั้ง เงียบไม่มีเสียงตอบรับ ร่างนั้นนอนตัวแข็งทื่อจนนายชีพเริ่มเอะใจ เอาปลายนิ้วชี้อังที่ปลายจมูกส่วนมืออีกข้างจับชีพจรก็พบว่า ระบบต่างๆของร่างกายหยุดการทำงาน ร่างของพ่อไร้ลมหายใจเสียแล้ว นายชีพพละถอยหลังออกห่างจากเตียงนอนของพ่อด้วยความตกใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาโทรศัพท์หาพี่ชายทันที แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้นก็ดูชุลมุนวุ่นวายยิ่งนัก สำหรับเขาที่ไม่เคยพบเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน งานศพของพ่อผ่านพ้นไปในขณะที่พี่สะใภ้เริ่มพูดคุยกับเขาเรื่องงานมากขึ้น เหมือนกับจะบอกเขาเป็นในๆว่าให้รีบหางานแล้วก็ย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้โดยเร็วที่สุด อีแพทย์สยา มึงคิดหรือว่ากูรู้ไม่ทันคนเหลี่ยมจัดอย่างมึง ส่วนพี่ชายนั้นไม่ได้บังคับอะไรมากไปกว่าสายตาที่มองเขาเหมือนจะค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่เขาซ่อนอยู่ลึกๆในจิตใจ ไม่ต้องรีบหาก็ได้ เรียนมาก็หนักแล้วพักผ่อนก่อนสักพักค่อยหางานทำ โทษคุณก็ ขืนมัวแต่เตร่วิชาที่เรียนมาก็ลงหม้อหมดพอดี พี่ว่ารีบๆหางานทำจะดีกว่านะสมัยนี้การแข่งขันมันสูงปีหนึ่งปีหนึ่งบัณฑิตจบใหม่เยอะแยะอย่ามัวแต่เตร่ไปวันๆเลย พี่สะใภ้แนะนำ เหมือนไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ก่อนที่นายชีพจะขอตัวกลับห้องพัก หล่อนยังไม่วายที่จะแนะนำเรื่องงานให้เขาที่แสนจะอึดอัดกับความเจ้ากี้เจ้าการของพี่สะใภ้ หามึงเป็นเมียพี่กูหรือว่าเป็นเมียเป็นแม่กูกันแน่วะ เขากลับมาด่าพี่สะใภ้เสียเสียหายหายต่อที่ห้องของเขาเองจนกระทั่งหลับไป กลางดึกสงัดคืนนั้น นายชีพต้องสะดุ้งตื่นเมื่อได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนรักว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งขับรถประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต สาเหตุเกิดจากรถเบรกแตกหรือว่าถูกตัดสายเบรกก็ยังไม่แน่ใจ นายชีพล้มตัวลงนอนเอามือก่ายหน้าผาก การตายของเพื่อนในกลุ่มก๊วนไม่ได้นำพาให้เขาเสียอกเสียใจจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่สิ่งที่เขาเฝ้าครุ่นคิดทุกวันก็คือการกำจัดพี่ชายกับพี่สะใภ้ไปเสียให้พ้นจากมรดกของพ่อต่างหาก ตัดสายเบรกรถ สายไฟรั่ว แล้วสมองอันชาญฉลาดของเขา ก็บรรเจิดออกมาเมื่อนำเหตุการณ์ที่ตนเพิ่งได้รับรู้มาประติดประต่อกัน แผนการฆาตกรรมก็เริ่มต้นขึ้น ในเช้าวันหนึ่งหลังจากงานศพของเพื่อนร่วมก๊วนผ่านพ้นไปอย่างเรียบร้อย นายชีพก็ยืมรถเก๋งคันเก่าของพ่อจากพี่ชายออกไปทำงานตามปกติด้วยสายตามีเลศใน <laughs> อีกไม่นาน พี่ก็จะได้ไปอยู่กับพ่อแล้ว ยกโทษให้ผมด้วยนะพี่ นายชีพพึมพำก่อนจะกลับเข้าบ้านพี่สะใภ้กำลังเก็บจานชามไปล้าง หล่อนหันมาเห็นนายชีพก็ทักทายตามปกติเหมือนกับทุกวัน อ้าว ไม่ไปสมัครงานเหรอชีพพี่ว่าเราว่างงานนานเกินไปแล้วนะ เสือกอะไรด้วยอ่ะ สารแหน่นักนะตอแหล หญิงสาวแทบจะไม่เชื่อหูว่าน้องชายสามีจะกล้าจาบจ้วงถ้อยคำหยาบคายกับเธออย่างนี้ นี่อะไรนะชีพ พี่บอกเพราะความหวังดีต่างหากทำไมพูดกับพี่อย่างนี้อ่ะ เสียแรงที่พี่ชายเธอทั้งรักแล้วก็ห่วงใยเธอนะ อย่ามาทำตีสองหน้าแล้วคนตอแหลสอพลออย่างมึงเหรอจะรักใครจริง ที่ไล่กูไปหางานก็เพื่อจะเขี่ยกูไปให้พ้นจากที่นี่ใช่ไหมอย่านึกว่ากูไม่รู้นะเนี่ยเหรอความคิดของคนที่ร่ำเรียนจบปริญญามาช่างน่าทุเรศสิ้นดีเอาละถ้าแกไม่อยากทำงานก็ไม่ต้องทำแต่ขอบอกซะก่อนนะว่าที่เนี่ยประคบประหงมใครไม่เป็นหรอกข้าวปลาอาหารนี่หาแดกเอาเอง ต่อไปนี้ตัวใครตัวมันสันดานไม่ดีทำคุณบูชาโทษแท้ๆนรกส่งมาเกิดแท้ๆหล่อนด่ากลับไม่เว้นวรรคเลยเรื่องที่จะถนอมคำพูดก็เป็นอันเลิกล้มไปแล้วอย่ามาปากเดียกูในสันดาน ในบ้านหลังเนี้ยมึงขึ้นเสียงได้ก็เพราะพี่ชายกูคนเดียวเท่านั้นนะแต่ก็กูนี่อย่าแม้แต่จะคิดนายชีพคว้าจานปาเฉียดหัวพี่สะใภ้ที่รีบหมอบราบลงกับพื้นอย่างอุตลุด หล่อนเองก็ไม่เคยพบเจอความเกรี้ยวกราด ของ น้องผัวผู้เคยเรียบร้อยแล้วก็เงียบขรึมลุกขึ้นมาด่ากูอีกสิปากดีนักไม่ใช่ลุกมาจะมาหมอบอยู่ทำไมอะลุกขึ้นมาสิ พี่สะใภ้ลุกพรวดแต่ไม่โต้ตอบ หล่อนวิ่งถลาไปที่ประตูบ้านเรื่องนี้จะต้องรู้ถึงหูสามี และเธอจะไม่ทนอยู่กับน้องสามีหฤโหดอย่างนายชีพแน่นอน วันนี้ก็อาจจะแค่ทำลายข้าวของวันหน้านี่อาจจะทำร้ายร่างกายเธอก็เป็นได้ จะหนีไปไหนอ่ะกลับมาปากดีกูก่อนสิคนปากไม่มีหูรูด นายชีพล้วงปืนพกขนาด.38ที่บั้นเอวออกมาหมายจะใช้ด้ามปืนตบสั่งสอนพี่สะใภ้สักสองสามทีพอให้เธอหายปากมาก แต่แล้วเสียงรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็แล่นมาจอดที่หน้าบ้านพี่สะใภ้หันมายิ้มเยาะหยันให้นายชีพก่อนที่จะถลาวิ่งออกไปจากห้องโถงอย่างรวดเร็ว นายชีพแทบไม่เชื่อตาตัวเองว่าบุรุษที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มานั้นจะเป็นพี่ชายของตัว ดวงแข็งจริงๆนะมึง กูอุตส่าห์ตัดสายเบรกรถมึงก็ยังไม่ตายโหงอีกทีนี้แดกลูกปืนนี่จะเป็นไง นายชีพยกปลายกระบอกปืนเล็งเป้าหมายไปยังชายหนุ่มที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ที่หน้าบ้าน ในขณะที่พี่สะใภ้เบิกตากว้างด้วยความตกใจก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้นและกระสุนจะพุ่งทะลุร่างของชายหนุ่ม ตรงเข้าเจาะหัวใจอย่างเหมาะเจาะ เสียงหวีดร้องของพี่สะใภ้ดังแสบแก้วหูก่อนที่สติของนายชีพจะกลับคืนมาอีกครั้ง เขาหัวร่อร่าออกมาเหมือนกับคนบ้า หมดเสี้ยนหนามไปทิ้ง ต่อไปเนี่ยสมบัติทุกอย่างจะต้องเป็นของกูคนเดียว นายชีพสาวเท้าออกเดินจากตัวบ้านอย่างช้าๆในขณะที่พี่สะใภ้กลัวจนลนลาน ภาพของพี่ชายที่นอนสิ้นลมหายใจก็ยืนยันว่าเขายิงคนผิดผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พี่ชายของเขาอย่างที่เขาเห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่ แต่ชายคนนั้นกลับเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาเพื่อแจ้งข่าวเรื่องพี่ชายเขาขับรถประสบอุบัติเหตุที่หน้าปากซอยคุณพระช่วยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่ นายชีพครุ่นคิดในใจก่อนจะได้กลิ่นธูปเทียนโชยตลบอบอวนเข้าจมูกเขา หรือว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อสักครู่นี้เกิดจากอำนาจของผีบังตา ทำให้คนที่คิดร้ายอย่างเขาคิดเห็นภาพไปต่างๆนานาจนพลั้งเผลอกระทำความผิดบาปลงไป นายชีพเข่าอ่อนโยนปืนทิ้งพร้อมกับทรุดกายลงนั่งหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตที่เหลืออยู่ นายชีพถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตไม่ว่าเขาจะให้การยังไงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ปักใจเชื่อว่ามันเป็นอุบัติเหตุ หรือว่าผีบังตาให้เขากระทำเรื่องเลวร้ายดังกล่าวรูปคดีถูกเชื่อมโยงเข้ากับการเมืองท้องถิ่นอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ นายชีพกลายเป็นตัวละครตัวหนึ่งของสังคมไปโดยที่ไม่สามารถแก้ต่างให้กับตัวเองได้ สุขุมมาเยี่ยมน้องชายพร้อมกับภรรยาที่หมางเมินไม่ยินดียินร้าย พี่ช่วยผมด้วยพี่ผมไม่ได้เจตนาจะฆ่าผู้ใหญ่นะพี่ นายชีพนี่ร่ำร้องเหมือนคนเสียสติพี่รู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าผู้ใหญ่ แต่เธอตั้งใจจะฆ่าพี่ใช่ไหม พี่ผิดหวังในตัวแกมากเลยชีพ เสียแรงที่พี่ทำงานหนักเพื่อส่งเสียแกเรียนตลอดระยะเวลา4 ปีเต็ม พี่ต้องหาเงินไถ่ถอนที่ดินของพ่อจากธนาคารแล้วยังต้องแบกรับภาระเรื่องเจ็บป่วยของพ่ออีก พี่เหนื่อยเหลือเกิน หากแกอยากได้ที่ดินของพ่อแกก็หาเงินไปไถ่ถอนเอา ตกลงไหมแกจะได้ไม่กล่าวหาว่าพ่อรักลำเอียงหรือว่าพ่อน่ะละโมบ ความจริงทำเอานายชีพผู้เป็นน้องชายถึงกับเข่าอ่อน ตลอดเวลาเขาใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญใจอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างนิสิตทั่วๆไป โดยไม่คำนึงถึงความทุกข์ยากของพ่อและพี่ชาย ผู้เอาคราบเหงื่อใครเข้าแลกเม็ดเงินเพื่อส่งเสียเขาให้มีความรู้ ทัดเทียมกับผู้อื่น เขาสมควรจะตอบแทนความดีของพี่ชายที่แสนดีของเขาด้วยความตายแล้วเหรอ คืนนั้นนายชีพนอนไม่หลับตลอดทั้งคืนเขาเฝ้าคิดเฝ้าโทษตัวเอง ว่าเป็นคนอกตัญญูก่อนที่จะมองสองมือของตัวที่ตัดสายเบรกรถของพี่ชายและที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือพ่อของเขาเนี่ยไม่ได้นอนหลับสิ้นลมหายใจไปเอง แต่ว่าสองมือของเขานี่แหละที่ใช้หมอนกดทับปากจมูกของท่านจนท่านสิ้นลมหายใจ หลังจากตัดพ้อต่อว่าแล้วก็ยื่นคำขาดขอทรัพย์สินในส่วนที่เขาต้องการแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ คนเลวอย่างแกนี่ฆ่าได้แม้แต่พ่อผู้บังเกิดเกล้าแกตายซะเถอะตายซะยังจะดีกว่าอยู่ให้ผู้คนประณาม เป็นเสียงแหบแห้งของชายวัยกลางคนที่นั่งกอดเข่าพิงลูกกรง ในสภาพของคนหมดอาลัยตายอยากนั้น ไม่กูไม่ตายกูไม่ตาย มึงไม่รอดหรอกเผลอๆตำรวจอาจจะรื้อฟื้นคดีเก่าๆของพ่อมึงมาสืบสวน มึงจะมีความผิดเพิ่มคราวนี้ละโทษหนักก็จะเพิ่มหนักขึ้น มึงมีแต่ตายกับตายสถานเดียวแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรเรา ในวันนี้มึงรอดวันพรุ่งนี้มึงก็ตายอยู่ดี เสียงนั้นกล่อมอย่างมีเหตุมีผล นักโทษคนนั้นน่ะเป็นเพียงแค่เงา ที่ นายชีพมองเห็นแต่เพียงคนเดียว มึงเชื่อกูเถอะ ตายมันซะตอนนี้ละดีแล้วดีว่าถูกยิงเป้าหรือว่าถูกฉีดยาให้ตายมึงมองตากูสิกูก็ไม่ต่างจากมึงสักเท่าไหร่หรอก นายชีพมองหน้าขาวซีดของผู้ชายคนนั้นวูบหนึ่ง เหมือนเห็นหนังหน้าของชายคนนั้นดังกล่าวนี่ห่อหุ้มด้วยเนื้อหนังเข้ากับกระดูกแวบหนึ่งใบหน้านั้นก็กลับปกติ แต่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นใบหน้าเน่าเฟะด้วยน้ำเหลืองสยดสยองก็ปรากฏฉายชัดเจนขึ้น เหมือนจะเน้นย้ำว่าตัวเองลาลับจากโลกใบนี้ไปเนิ่นนานแล้ว ด้วยคดีที่ทำให้ตัวของชายผู้นี้ไม่ทนอยู่รอรับคำพิพากษาจากศาลชั้นไหน เขาจึงชิงพิพากษาตัวเองในคุกซะก่อนเพื่อลิขิตชะตาชีวิตของตัวเหมือนที่ผ่านมาที่เขาเลือกทางเดินอันโสมมแทนที่จะใช้ชีวิตเยี่ยงคนดีๆในสังคม รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายก็ต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อร้อยเวรเข้าตรวจความเรียบร้อยของนักโทษซึ่งถูกคุมขังอยู่หลังลูกกรงเหล็ก ซึ่งเต็มไปด้วยเรื่องเล่าขานอันน่าสยดสยอง ภาพที่ทำให้นักโทษกับร้อยเวรอกสั่นขวัญกระเจิงก็คงหนีไม่พ้น ร่างไร้วิญญาณของนายชีพที่ใช้สายรองเท้าผูกคอตัวเองเข้ากับลูกกรงดับสยองเส้นสังเวยความอาถรรพ์ของสถานที่แห่งนั้นครับ